สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ ดูชีวิตของ Pa Ban Nok ดีขนาดไหนเนาะ ขนาดสวนหน้าบ้านยังโรยด้วยกลิ่นกลีบกุหลาบเลยพี่น้อง คักบ่ ไฮโซขนาดใด กุหลาบนะคะกุหลาบพันปีนะ ต้นห่างๆดอกแต่ว่าดอกดกดก เบิ่ง ท้องฟ้าพี่น้อง ฝนตกโอ้ยปีนี้ฝนดีดี ดอกไม้ก็ บ่ได้แดดปานใดก็ อยากบานเนาะค่ะเนาะ ดูมันโซอันนี้ ดอกไม้มันโซฝนนะคะดู ยังไม่แก่นะแต่ว่ามันโซฝนมันก็เลย เหี่ยวนะคะ บานได้แป๊บเดียวพอเจอฝนมันก็ไอ้นี่เนาะมันก็ตุ้มซูบลงนะคะ เห็นไหมหอมมากนะคะดอก มันชื่อดอกกุหลาบอะไรไม่รู้แต่ป้าเรียกดอกกุหลาบพันปีนะคะเนาะเพราะว่าต้นมันเก่ามากนะ ดูสภาพต้นต้นน้อยๆนึงเด้แต่ว่า อิเละเขะขะเนาะเป็นตาตายคือหยังนี่หน้าฮ้อนหน้าหนาวเนาะ นึกว่าแต่ตายลางเทื่อมาหักกิ่งเบิ่งมันก็เขียวๆอยู่ โอ้สวยๆหอมเด้นี่พี่น้องเอาดมเบิ่งหอมๆเนี่ยไม่รูปอีหยังก็รูปไม่สวยอะไรนะ สวย ไม่สวยแต่รูปนะจูบก็หอมนะคะอันนี้ดอก ตูมมันนะคะ ดอกจุ่มๆนะคะ ปีนี้บานแป๊บเดียวนะเพราะว่ามันเจอฝนเนาะพี่น้องพอเจอฝนมันก็ ไปไวเนาะ อันนี้กำลัง17-18นะอันนี้ประมาณ15-16นะคะ อันนี้ก็จะประมาณ25นะสาว25อันนี้ก็จะประมาณ30นะคะ อันนี้ก็จะประมาณสาว40นะคะอันนี้ก็50แล้วนี่รุ่นนี้รุ่นเต็บเซฟนะคะรุ่น Pa Ban Nok นะคะ อันนี้ก็รุ่นคุณยายนะคะรุ่นนี้ เต็บเซฟลง หอมหอมเลยพี่น้องมาอยู่ไกลจังซี่หอมหอม ถ้ามีแดดดีๆนี่จะอยู่นานอยู่นะคะ ดูกีบเขาร่วง กีบราบซาบเลยนะคะอยู่กับพื้น ชีวิต ไฮโซขนาดใดพี่น้องโรยด้วยกลีบกุหลาบเด้องามงาม อันทางพูนเป็นดอกอันนั้น ลมหลายมันไปหมดแล้วนะ ดอกโป๊ยเซียนนะคะ บานอยู่2-3 วันแล้วก็พอแดดมามันก็ไปแล้วนะคะ บ่เห็นหรอก ก็เหลือแต่ดอกไม้ดอกกุหลาบนะ กุหลาบหินหรือกุหลาบพันปีนี่แหละพี่น้องก็เอิ้น ต้องถ้าเกิดว่าแดดๆเนี่ยโอ้ยมันจิบานเห็นแต่ดอกเลยพี่น้องมาแต่ไกลก็เห็น งาม แต่ว่า ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแดดเนาะแถวนี้แถวบ้านป้า แดดหายากมากนะคะ งาม ไม่ให้เบิ่งภาพรวมไกลๆนะคะ ตอนหน้าหนาวนี่ต้นเป็นตาตายเป็นตาตายเลยเหลือแต่กลาง บัดหน้าร้อนมาท่านแตกใบแตกดอกออกมาแล้วก็งาม ไม่ได้ดูแลอะไรนะคะ เพราะว่าเขาเกิดตามธรรมชาติ ของเพื่อนบ้านก็มีนะคะ เพื่อนบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ เพื่อนบ้านมี2ต้น นั่นก็ดกเหมือนกัน มีคนดูแล แต่ว่าก็งาม เดี๋ยวสักเดี๋ยวเพื่อนบ้านหลังนี้เขาจะมีต้นแอปเปิลนะคะ สักเดี๋ยว เดี๋ยวมีลูกแอปเปิลเดี๋ยวป้าจะไปลักนะคะ ไปลักมาจิ้มเกลือแอปเปิลส้มนะคะ ส้มส้ม เป็นไงพี่น้อง อิจฉาว่าชีวิตของ Pa Ban Nok เนาะ โรยด้วยกลีบกุหลาบย่างคักย่างแน่เลยนี่ ไปตั๋วใครไม่ได้เลยนะเนี่ยว่าชีวิต Pa Ban Nok เป็นคนไฮโซแค่ไหนเนาะ งามหลาย <laughs> คักว่ะพี่น้อง ชีวิตไฮโซคักเลย งามคัก เอาอู้4 นาทีกว่าแล้วเนี่ย ไปก่อนพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คิดถึงทุกลมหายใจนะคะ ทุกๆคน ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ